จัดหนักจัดเต็ม Hilux Revo Festival สองพันยี่สิบห้า สู่ความยิ่งใหญ่ไปด้วยกัน ที่บูธโตโยต้าในงานฤดูหนาวลพบุรี เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้เป็นประธานเปิดงาน Hilux Revo Festival สองพันยี่สิบห้า สู่ความยิ่งใหญ่ไปด้วยกัน ที่โรงเรียนพิบูลวิทยาลัย อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี โดยได้มีนายพงศธรชัยชนะพานิช รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทโตโยต้าลพบุรีอุดมชัย ผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัด และบริษัทโตโยต้านารายณ์แกรนด์จำกัด เป็นผู้กล่าวรายงาน Hilux Revo Festival สองพันยี่สิบห้า สู่ความยิ่งใหญ่ไปด้วยกัน เป็นความร่วมมือกันระหว่างบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด บริษัทโตโยต้าลพบุรีอุดมชัย ผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัด และบริษัทโตโยต้านารายณ์แกรนด์จำกัด เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว และการประชาสัมพันธ์ของจังหวัดลพบุรี ให้เป็นที่แพร่หลายแก่ประชาชนโดยทั่วไป และเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจของจังหวัดลพบุรี ให้แข็งแกร่งและเจริญเติบโต เพื่อเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์แก่ชาวลพบุรีสำหรับงานในครั้งนี้ ประกอบไปด้วยการร่วมสนุกกับกิจกรรมเกมส์ รับของที่ระลึกและของรางวัลมากมาย สัมผัสใกล้ชิดกับนักแสดงและศิลปินชื่อดัง การแสดงโชว์ชุดพิเศษที่สร้างความสุข ความบันเทิงที่ตื่นเต้นให้กับทุกท่าน ได้รับประสบการณ์แปลกใหม่ในทุกวันปีนี้เป็นปีที่ สิบสอง ถือเป็นงานที่ชาวโตโยต้าภาคภูมิใจ ที่ได้สร้างสรรค์งานกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้กับชาวลพบุรี นอกจากนี้นะครับทางบริษัทโตโยต้าลพบุรีอุดมชัย ผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัด และบริษัทโตโยต้านารายณ์แกรนด์จำกัด ยังได้มอบเงินสนับสนุนให้กับศูนย์บริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้จังหวัดลพบุรี และสมาคมผู้ปกครองและครู โรงเรียนพิบูลวิทยาลัยอีกด้วยจองรถภายในงาน มีสิทธิ์ลุ้นของรางวัลรวมกว่า แปดแสน บาท บัตรเติมน้ำมัน สองพัน บาท สร้อยคอทองคำครึ่งสลึง ห้า รางวัล บัตรกำนัลช้อปปิ้งมูลค่ารวม สองหมื่นห้าพัน บาท ส่วนลดเงินสดมูลค่ารวม สามแสน บาท สร้อยคอทองคำหนึ่งสลึง สี่ รางวัล สำหรับลูกค้าที่จอง Hilux Travo และ Hilux Revo ลุ้นรับสร้อยคอทองคำครึ่งสลึงอีก สอง รางวัลและสนุกสุดเหวี่ยงกับศิลปินดาราชื่อดัง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน กับเรไรไร้สด ห้า ธันวาคม พบกับเจมส์เรืองศักดิ์ หก ธันวาคม พบกับแองเจลิก้าอาสยาม ไม่ควรพลาด ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ถึง สิบ ธันวาคมนี้ บูธโตโยต้าในงานฤดูหนาวลพบุรี